สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งลุงเนียงก็ได้นำ สูตรหวยมาฝากท่านผู้ชม อยู่เป็นประจำนะครับ สำหรับสูตรนี้เป็นสูตรเด่น บนล่างนะครับ แต่สถิติ ที่ดูมานั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองงวดนั้นยังไม่เคยหลุดนะครับ ตามตามสถิติแล้ว มาบนทั้งหมด สิบเอ็ดงวดนะครับมาล่างอยู่งวดเดียวนะครับมาล่างอยู่งวดเดียวเท่านั้นเองนะครับนอกนั้นขึ้นบนหมดเลยนะครับ จะ สูตรนี้จะว่าเป็นสูตรบนก็ว่าได้นะครับแต่ว่าอย่าเผลอนะครับมีลงล่างได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าตามสถิติแล้วสิบสองงวดเนี่ย มันมีลงลงลงล่างอยู่งวดหนึ่งนะครับ มันมีลงล่างอยู่งวดหนึ่งก็คือ งวดนี้ครับ หกสองนี่ครับงวดนี้ที่ลงล่างนะครับ เอาละครับสูตรนี้เป็นสูตร เป็นสูตรเอ่อ เป็นสูตรเดิมสูตรเก่านะครับที่ลุงเนียงลง ให้มาตลอดติดกันหลายงวดแล้วนะครับ ก็ ยังไม่เคยหลุดนะครับ สิบกว่างวดแล้ว ก็ยังไม่หลุดนะครับ เพราะว่า ตัวเด่นนั้นเข้ามาตลอดเลยนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรเก่าถ้าหากว่าใครได้ติดตามลุงเนียงอยู่ ประจำนะครับจะรู้จะเห็นนะครับสูตรนี้นะครับ ทีนี้ลุงเนียงก็จะมาทำย้อนหลังให้ดูอีกครั้งนั่นแหละเพราะว่า บางท่านอาจจะเข้ามาทีหลังยังไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นว่าลุงเนียงก็จะได้ทำให้ดูนะครับเพราะฉะนั้นก็ ท่านที่เคยเห็นแล้วเคยดูแล้วทำเป็นแล้วก็ ขออภัยด้วยนะครับที่ ทำให้เสียเวลานะครับก็ คงต้องให้ ท่านที่เข้ามาใหม่ที่ยังไม่เคยเห็นได้ชมกันนะครับ ก่อนอื่นนั้นเรามาดูคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับที่รับชมครับ เอาละครับทีนี้เราก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับวิธีทำนั้น ก็ไม่ยากนะครับทำง่าย แต่มีความแม่นยำนะครับวิธีทำ ก็ ตั้งรางวัลที่หนึ่งลงไปทั้งหกตัวเลยนะครับ แล้วก็เลขท้ายข้างล่างสองตัวก็ตั้งลงไปเลยนะครับ วิธีทำก็คือเอาหลักพันนะครับ เอาหลักพัน มาบวกกับหลักหน่วยล่างนะครับ แล้วก็บวกหนึ่งคงที่นะครับ บวกได้เท่าไหร่นั้นเอามาบวกเจ็ดแล้วก็บวกหก ทุกครั้งไปและก็ทุกงวดไปเลยนะครับให้ทำอย่างนี้ตลอดไปนะครับ อ่าอย่างเช่นนี้เลยนะครับ อ่า หลักพันก็คือเจ็ด บวกหลักหน่วยล่างก็คือห้า เจ็ดบวกห้าแล้วก็บวกหนึ่งคงที่ เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกหนึ่งเป็นคงที่เป็นสิบสามก็ได้สามนะครับ สามบวกเจ็ดคงที่ ก็ได้ศูนย์นะครับและศูนย์บวกหกคงที่ก็ได้หกนะครับ ตัวเด่นที่ได้ก็คือสามศูนย์หกนั่นเองนะครับ งวดต่อมาหวยออกอะไรครับ ออกแปดเจ็ดสามนั่นเองนะครับแปดเจ็ดสามออกก็สามก็เข้า ข้างบนแล้วก็เข้าข้างล่างด้วยนะครับงวดนี้นะครับก็ถูกนะครับงวดนี้ เอางวดต่อมาเลยนะครับลุงเนียงจะ ไม่พูดเยอะนะครับไปไวๆหน่อยนะครับ เอาห้า ห้าบวกสามนะครับแล้วก็บวกหนึ่งคงที่ ห้าบวกสามเป็นแปดบวกหนึ่งคงที่ก็ได้เก้านะครับอ้าวเก้า เก้าบวกอะไรครับเก้าบวกเจ็ดก็ได้หก หกบวกหกก็ได้สองนะครับ เลขเด่นที่ได้ก็คือเก้าหกสองนะครับหวยงวดต่อมา ออกอะไรครับออกเก้าศูนย์เจ็ดนะครับ ก็ปรากฏว่าอันนี้เข้าทั้งข้างบนทั้งข้างล่างอีกนะครับก็เข้าหลักร้อยข้างบนแล้วก็ลงข้างล่างที่ออกเก้าเก้านั่นเองนะครับก็ถูกอีกนะครับ งวดต่อมาเลยนะครับเจ็ด บวกเก้า แล้วก็บวกหนึ่งคงที่ นะครับ เจ็ดบวกเก้า ได้สิบหก สิบหกบวกหนึ่งคงที่ได้สิบเจ็ดนะครับก็ได้เจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ก็ได้สี่ สี่บวกหกก็เป็นสิบก็ได้ศูนย์นะครับ หวยงวดต่อมาออกอะไรครับ ออกข้างบน เก้าศูนย์หก ข้างล่าง เจ็ดหนึ่ง นะครับ ปรากฏว่าเข้าทั้งข้างล่างทั้งข้างบนนะครับ เข้าทั้งข้างล่างทั้งข้างบนนะครับ ศูนย์เข้าข้างบนก็คือ เก้าศูนย์หก เจ็ด นั้นเข้าข้างล่างนะครับ ออก เจ็ดหนึ่ง นะครับ หวยงวดต่อมาเลยนะครับ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่ เป็นหกนะครับ หกบวกเจ็ดเป็นสิบสามก็ได้สาม สามบวกหกก็เป็นเก้านะครับ เลขที่ได้ก็คือหกสามเก้านะครับ หวยงวดต่อมาออกอะไรครับ ข้างบนออกศูนย์หนึ่งเก้าข้างล่างออกหกห้านะครับ ก็ปรากฏว่า เก้าคือเข้าข้างบนนะครับ แล้วก็หก ไปเข้าข้างล่างนะครับ ก็เข้าทั้งข้างล่างทั้งข้างบนอีกนะครับ งวดต่อมา สามบวกห้าเป็นแปดนะครับแปดบวกหนึ่งคงที่ก็ได้เก้านะครับ เก้าบวกเจ็ดก็เป็นสิบหกก็ได้หกนะครับ หกบวกหกก็เป็นสิบสองก็ได้สองนะครับ เลขเด่นที่ได้ก็คือเก้าหกสองนะครับหวยงวดต่อมาออกอะไรครับ ออก ข้างบน เก้าศูนย์สามนะครับ ข้างล่างออกเก้าเก้าเห็นไหมครับเข้าทั้งข้างล่างทั้งข้างบนอีกนะครับงวดนี้นะครับ ก็เข้าเก้าหลักร้อยข้างบนแล้วก็เข้าเก้า เก้าเก้าข้างล่างนะครับ ก็ถูกอีกครับงวดนี้อ่างวดต่อมาเลย สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ดนะครับแล้วก็บวกหนึ่งคงที่ เป็นสิบสองนะครับ สอง บวกเจ็ดก็ได้เก้านะครับเก้าบวกหกก็ได้ห้านั่นเองนะครับ หวยงวดต่อมาข้างบนออกอะไรครับออก สองเจ็ดสองข้างล่างออกศูนย์เก้าเห็นไหมครับเข้าทั้งข้างล่างทั้งข้างบนอีกแล้วครับงวดนี้นะครับก็สองก็เข้าข้างบนคือสองเจ็ดสองนะครับ แล้วก็เก้าก็มาเข้าข้างล่างก็คือศูนย์เก้านะครับ อ่างวดต่อมานะครับ อ่าห้าบวกเก้านะครับเป็นสิบสี่นะครับ สี่สิบสี่บวกหนึ่งก็เป็นสิบห้านะครับก็ได้ห้า ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสองก็ได้สอง สองบวกหกก็ได้แปดนะครับเลขเด่นที่ได้ก็คือห้าสองแปดนะครับ งวดต่อมาหวยออกอะไรครับ ออกแปดเจ็ดสองนะครับ ข้างล่างออกสามศูนย์ปรากฏว่าเข้าข้างบนอย่างเดียวนะครับงวดนี้ก็คือเข้าสองนั่นเองนะครับออกเจ็ดสองนะครับแปดเจ็ดสองนะครับ ขยับกล้องหน่อยนะครับ อ่ะงวดต่อมาเลยนะครับ หลักพันก็คือสี่ บวกศูนย์หลักหน่วยเป็นสี่แล้วก็บวกหนึ่งคงที่ก็เป็นห้านะครับ ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสองก็ได้สอง สองบวกหกก็ได้แปดนะครับเลขเด่นที่ได้ก็คือห้าสองแปดนะครับ หวยงวดต่อมาออกอะไรครับออกหกศูนย์ห้านะครับหกศูนย์ห้าก็เข้าที่ห้านั่นเองนะครับ มาเข้าหลักหน่วยบนนะครับ ก็ถูกอีกครับวันนี้งวดต่อมาเลยนะครับ สองบวก หกได้แปด แปดบวกหนึ่งคงที่ก็ได้เก้านะครับเก้าบวกเจ็ดก็ได้หก หก บวกหกก็ได้สองนะครับหวยงวดต่อมาออกอะไรครับ ข้างบนออกห้าสามศูนย์ข้างล่างออก หกสองนะครับอันนี้มาเข้า หกสองทั้งสองตัวเลยนะครับหกสองล่างนะครับอันนี้อันนี้ลงล่างเลยนะครับไม่ติดบนเลยนะครับก็ ถือว่าเข้าอีกนะครับวันนี้เพราะว่าเป็นเด่นบนล่างนะครับแต่ว่าต้องเน้นบนนะครับสูตรนี้สำหรับสูตรนี้นะครับ งวดต่อมาเลย เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งก็เป็นสิบสองนะครับสองบวกเจ็ดได้เก้า เก้าบวกหกได้ห้านะครับเลขเด่นที่ได้ก็คือสองเก้าห้านะครับ งวดต่อมาหวยออกอะไรครับออกสี่ห้าสามนะครับ ก็ปรากฏว่าเข้าห้าที่ บนนะครับคือห้าสามนะครับสี่ห้าสามเข้าห้าข้างบนนะครับ งวดต่อมานะครับ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง ได้สอง สองบวก เจ็ดก็ได้เก้า เก้าบวก หกก็ได้ห้านะครับเลขเด่นที่ได้ก็คือสองเก้าห้านะครับ งวดต่อมาหวยออกเลยครับที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้ ออกเจ็ดแปดสองนะครับออก ออก เจ็ด แปด สองนะครับก็ปรากฏว่าเข้าที่สองนะครับ เข้าที่สองบนนะครับ เพราะหวยออกเจ็ดแปดสองนะครับ ทีนี้มาดู งวดที่จะถึงนี้งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับว่าจะได้เลขอะไรนะครับ เหมือนเดิมครับ ก็ เอาหลักพันก็คือหนึ่งนะครับ มาบวกกับ หลักหน่วยล่างก็คือเจ็ดนะครับ ก็ หนึ่งบวกเจ็ดแล้วก็บวกหนึ่งคงที่นะครับ ก็ได้เท่ากับ หนึ่งบวกเจ็ดก็เป็นแปดนะครับ แปดบวกหนึ่งก็เป็นเก้านะครับ ก็ได้เก้า เก้าบวกเจ็ดก็ได้หกนะครับ หกบวกหกก็ได้สองนะครับเอาละครับ ทีนี้มาดู เลขเด่นประจำวันที่ วันที่หนึ่ง เดือนเก้า หกหกนะครับ เลขเด่นที่ได้ก็คือ เก้าหกสองนะครับ เก้าหกสองนะครับเลขเด่นที่ได้นะครับอย่าลืมนะครับ เนี่ยสถิติดีมากนะครับ สถิตินั้น ส่วนมากจะเข้าทั้งบนทั้งข้างล่างมาเลยนะครับ อ่า สถิติดีมากสิบสองงวดนะครับสิบสองงวดติดนะครับ สูตรนี้ขอให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาดูนะครับแล้วก็ใช้วิจารณญาณของตัวเองดูนะครับว่าอชอบหรือไม่ชอบนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ ลุงเนียงก็ขอลาท่านผู้ชม เท่านี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังใช้นะครับสำหรับลุงเนียงเองก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ